แล้วเธอ2 นาที 2 นาทีมีเวลา
พี่หัวนมจริงเดี๋ยวพี่จะนั่งให้น้องอ้ำ
พี่อ้าวสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่จะนั่งให้น้องอ้ำตายค่ะที่หัวนมปลอมหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะเป็นร้านจริงอย่างเนี้ยค่ะ
เร็วๆทองจะหมดแล้ว
ทองจะหมดแล้วเนี่ยทองจะหมดแล้วอย่างเนี้ยค่ะ สวัสดีมาเลยน้องอ้ำค่ะน้องอ้ำต้องคว้าให้โดนในหัวใจสีส้มมาค่ะ นะพี่จะให้ทอง2 บาทเลยโอเคไหม โอเคไหมไอ้นี่เกมแรกนะมันมีเกมอื่นอีกนะที่แจกทองอ่ะเขาได้กัน ขา น้องหน่อยช่วยหน่อยน้องหน่อยช่วย เกือบแล้วเกือบแล้วน้องหน่อย ลงได้ลงได้ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยลง
ไปเอาทองก่อนไปเอาทองไปเอาทองไปเอาทอง
เอา ไป เดี๋ยวให้อีกหลายบาทนี้อ่ะ
ถือว่าวันนี้วันเกิดพี่เอ
ใช่พี่อ้ำเห็นแก่ความสุขพี่เอพี่อ้ำไม่ได้เห็นแก่เงินเลยพี่อ้ำเห็นแต่ความสุขพี่เออย่างเดียวเลยลูก ค่ะพี่อ้ำโอเคโอเคโอเคค่ะมา
แม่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 ลงเร็วแม่
ถ้าเป็นพี่เอนะพี่เอจะให้เหลือแต่เสื้อชั้นในเหมือนกับพี่ เหมือนป้าดาเมื่อกี้ พี่โมโซ่ดูแลพี่อ้ำด้วยค่ะไม่อยากตกอีกรอบค่ะเราต้องรอบไปรอบเราเริ่มกันเลยนะเพื่อนคนไหนแกนอ้ำบ้างมาตรงนี้เลยเพื่อนอ้ำที่แกนอ้ำ ไม่ได้ตลอดเลยจนกว่าจะลง ได้สิเมื่อกี้พี่เอก็ได้
2 นาที
2 นาทีพวกมึงกำไว้คนละลูกเลยนะ ไปเลย2 นาที2 นาทีคือทุกคนต้องกำไว้คนละ2 ลูกเลยนะลูก2 นาทีลูกต้องไป หญิงให้อีกบาทถึงก็รวมแล้วเป็น6 บาท
16 บาท ทองคำ16 บ
3 2 1 น้องอ้ำค่ะเอาผ้าคลุมก่อนค่ะน้องอ้ำเอาผ้าคลุมก่อนค่ะน้องอ้ำ ของหนูเดี๋ยวพี่บีบีเอามาให้อ้อมกับพี่อาร์ม
พี่เป็นคนสวยมาก
ปกติน้องอ้ำไม่ได้ไหว้ย่อแบบนี้นะคะ
หนูว่าย่อในผ่านกระจกนะ
ไหว้ย่อผ่านกระจกโอ้
ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะน้องค่ะทำไมน้องไหว้แบบนี้คะวันนี้น้องใจน้องอารมณ์ดีมากน้องได้อะไรไปบ้างคะได้กลับบ้านไปเหมือนกับถ้าใส่คอแล้วคอหักใช่เปล่าคะ
น้องได้ไม่เยอะ น้องได้ไม่เยอะหรอก
โอเคค่ะน้องค่ะเดี๋ยวพี่เดินไปส่งนะ
จับมือพี่นะ
โอเคค่ะ
น้องรักพี่น้องจะไม่ด่าพี่
3 วัน
ถึงปีใหม่เลย
ครึ่งปีครึ่งปีเพราะไม่5 วันก็เหลือปีหน้าแล้วน้อง